หินอ่อนเกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูนที่สะสมอยู่ในท้องทะเลหรือมหาสมุทรมาก่อน กระทั่งเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นในบริเวณดังกล่าว คือที่ที่เคยเป็นทะเลหรือมหาสมุทรกลับกลายเป็นภูเขาขึ้นมา หินอ่อนมีมากมายหลายชนิดตามลักษณะของเนื้อหิน สีของหินที่พบในประเทศมีหลายสีและลวดลายต่างๆกัน ซึ่งใช้กำหนดราคาตามความนิยมของตลาด เช่น สีขาว เทาขาว เทาเข้ม เทาดำ ชมพู เทาเขียว ทั้งที่มีลวดลายและเป็นสีล้วน ประโยชน์ของหินอ่อนใช้เป็นวัสดุก่อสร้างและหินประดับ เช่น ปูพื้น ประดับผนัง ทำขั้นบันได โต๊ะ และรูปลักษณะต่างๆ นอกจากนี้แล้ว ในต่างประเทศยังนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น ทำปุ๋ยและเคมีภัณฑ์ ซึ่งต้องการส่วนประกอบของธาตุแคลเซียม หินอ่อนเกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูนที่สะสมอยู่ในท้องทะเลหรือมหาสมุทรมาก่อน กระทั่งเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นในบริเวณดังกล่าว คือที่ที่เคยเป็นทะเลหรือมหาสมุทรกลับกลายเป็นภูเขาขึ้นมา หินอ่อนมีมากมายหลายชนิดตามลักษณะของเนื้อหิน สีของหินที่พบในประเทศมีหลายสีและลวดลายต่างๆกัน ซึ่งใช้กำหนดราคาตามความนิยมของตลาด เช่น สีขาว เทาขาว เทาเข้ม เทาดำ ชมพู เทาเขียว ทั้งที่มีลวดลายและเป็นสีล้วน ประโยชน์ของหินอ่อน ใช้เป็นวัสดุก่อสร้างและหินประดับ เช่น ปูพื้น ประดับผนัง ทำขั้นบันได โต๊ะ และรูปลักษณะต่างๆ นอกจากนี้แล้ว ในต่างประเทศยังนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น ทำปุ๋ยและเคมีภัณฑ์ ซึ่งต้องการส่วนประกอบของธาตุแคลเซียม